สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ เดี๋ยววันเสาร์นี้เตะอีกแล้วนะครับหกโมงนะครับ จัดตัวได้ถึงหกโมงวันเสาร์สิบแปดนะครับ เตะถี่ช่วงนี้นะครับ ก็ <coughs> มีนิวคาสเซิลบอร์นมัธนะครับเบรนท์ฟอร์ดลิเวอร์พูลนะครับเลสเตอร์ฟูลแลมเวสต์แฮมคริสตัลพาเลซนะครับอาร์เซนอลแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันสเปอร์แมนยูไบรตันนอตติงแฮมฟอเรสต์เซาท์แฮมป์ตันอิปสวิชแมนซิตี้นะครับ แล้วอีกคู่หนึ่งปิดท้ายก็เป็นเชลซีวูฟนะครับ คู่นี้ โอเค มาดู ตอนนี้ก็มาดูเทรนด์นะครับเทรนด์ของ กองหน้านะครับว่าเขา ไปที่ตัวไหนกันบ้างนะครับ จาก เจซุสนะครับที่เจ็บนะครับก็จะไปอีซักนะครับแล้วก็มาวูดซะส่วนใหญ่วูดเลยแหละ ใครก็มาวูดนะครับ ตอนนี้คุณย่าโซลันเก้มาวูดแจ็คสันวูดฮาแลนด์วูดจะไปโดวูด นะครับก็จะมีไมมาเตต้าบ้างวิซ่าบ้างนะครับ แล้วก็ เจฟบิสันลาอูนนะครับ ส่วนกองหน้านะครับ ไปดูกองกลาง กองกลางก็จากลุยดีแอสนะครับ ไปกอร์ดอน เรนโซนะครับ มากอร์ดอน มาติเนลลี่ มากอร์ดอน จอห์นสัน มากอร์ดอนนะครับ เมดิสัน กอร์ดอนนะครับ จากดีแอสก็จะมีไปโรเจอร์ก็เยอะนะครับ ซาวินโย อีลังกานะครับ อีโวบี้ โฟเดนนะครับ สองตัวนี้ยิงคนละสองลูกไปแล้วนะครับเนี่ย โฟเดนสอง อีโวบี้สอง ใครมีก็โอเคนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมมาที่กองหลังนะครับ กองหลังก็จะมาเฮาเฮานี่ราคาถูกหน่อยนะครับสี่จุดเท่าไหร่ สี่จุดเก้า นะครับขึ้นละ เดี๋ยวราคาก็จะขึ้นตามไปนะครับสำหรับเฮา นี่ เดี๋ยวค่อยดู อาโนนก็มาเฮานะครับเปโดมาเฮากวาดิโอมาเฮาลิวิชเฮาฟันได้อย่างเฮาเลยนะครับ ก็มีไอน่านะครับที่ลองลงมาคนที่ไปกันนะครับตัวมิเลนโควิดก็ไม่เท่าไหร่ โมริโลนะครับเกฮีนะครับโรบินสันนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูนะครับตอนนี้มาซิล ซิลเหนียวมากนะครับนัดที่เจอลิเวอร์พูลโคตรเหนียวนะครับ <coughs> ก็จากลาย่านะครับไปซิลนะครับอาร์เซนอลช่วงนี้ไม่ค่อย clean sheet ละ <laughs> โดนเหมือนกันนะครับ ลาย่าก็มาซิลใช่ไหมซานเชสมาซิลปิกฟอร์ดโอนาน่านะครับมาติเนสนะครับฟิเคน นะครับส่วนนี้เฮนเดอร์สันนะครับลายามาเฮนเดอร์สันบ้างคินสกี้บ้าง นะครับ วอลดิมาสันเท่าไหร่ราคา สามจุดเก้า ผมว่าอันนี้น่าจะเปลี่ยนมาเอาแบบ เอาราคาเอาไปซื้อตัวอื่นนะครับ ดูบัฟก้าก็ ก็เข้มเหมือนกันนะครับสโตลาซี่เหรอ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสามผู้กับสามประตู ราคานี่ราคาที่กำลังจะขึ้นพรุ่งนี้นะครับก็จะมีฮอล เอเซ่นะครับแล้วก็อะไรนะ ชาวเฮอร์รี่นะครับเลสเตอร์ กองกลางครับกองหน้าลาอูนก็จะขึ้นโรบินสัน กองหลังนะครับเล่นดีฟูลแลมนะครับอีซักกอร์ดอนครับวิลเลียมอีลังกาเบิร์นนะครับ สำหรับราคาที่น่าคาดว่าจะขึ้นนะครับคาดว่า มาต่อกันที่เอ่อ ของพรีเมียร์แล้วกันนะครับ ก็มีตัว scout แนะนำนะครับ scout แนะนำเอาไหน นี่นะครับ scout ของพรีเมียร์ลีกนะครับห้าคนนะครับที่แนะนำมานะครับ ก็จะมี โฟเดนกักโปอิลังกามิเชลแล้วก็ปาเกต้านะครับ โดยโฟเดนเนี่ย ซีซั่นนี้นะครับหายเจ็บกลับมาก็ สี่ประตูนะครับ สองแอสซิสต์นะครับ สำหรับ ห้าเกมที่ผ่านมานะครับยิงไปแล้วสิบแปด สิบแปดครั้งนะครับสิบหก chance create นะครับก็สร้างโอกาสสิบหกครั้งนะครับผมในหกเกมนะครับผมสำหรับโฟเดนนะ มาที่กักโปกักโปตอนนี้ก็เป็นตัวจริงนะครับใน เก้าเกมล่าสุดนะครับลงเป็นตัวจริงหมดเลยนะครับก็อาจจะแบบ เสี่ยง rotation น้อยลงนะครับสำหรับกักโปนะครับ ก็มี double game week ที่น่าสนใจนะครับก็เจอบอร์นมัธเจอเอเวอร์ตันนะครับ สำหรับกักโป ก็เลยน่าสนใจนะครับราคาก็ไม่แพงมาก เจ็ดจุดสี่ ครับเล่นดี ส่วน ส่วนกักโปเนี่ยนะครับก็ blank ครั้งเดียวนะครับในสี่เกมล่าสุดนะครับ ยิงไปแล้วสามประตูนะครับ ทั้งหมดยี่สิบห้าคะแนนนะครับ ในสี่เกมหลังสุดนะครับผม มาที่อีลังกานะครับอีลังกาก็เพิ่ง assist ไปนะครับเพื่อเจอลิเวอร์พูลนัดที่แล้วนะครับ มีสี่สิบห้าคะแนน นะครับผม ในช่วง สักเวลาหนึ่งนะครับยิงไปแล้วสามประตูนะครับผม ก็จะเจอเปิดบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับเจอไบรตันเจอฟูลแลมนะครับสำหรับอีลังกานะครับผมอีกคนหนึ่งปาเกต้านะครับนักเตะบราซิล นะครับก็สองแมตช์สำหรับ โค้ชใหม่นะครับเกรแฮมพอตเตอร์ก็ยิงไปแล้วนะครับนัดที่แล้วนัดก่อนนู้นที่แพ้นะครับก็ยิงไปลูกหนึ่ง นะครับแล้วก็นัดที่เจอฟูลแลมก็ยิงอีกนะครับผมได้เจ็ดคะแนนนะครับผม ก็มี คือปาเกต้าเนี่ยจะ อะไรนะมีโอกาสยิงห้าครั้งนะครับ ในสองแมตช์นะครับมากกว่าทุกคนในทีมนะครับสำหรับปาเกต้า มาที่คริสตัลพาเลซนะครับมิเชล มิเชลก็เหมือนจะ clean sheet สามครั้งนะครับใน ใน หกเกมล่าสุดนะครับสำหรับมิเชลนะครับ พาเลซก็โปรแกรมไม่ยากครับยี่สิบสองเจอเวสต์แฮมนะครับความยากก็สองนะครับยี่สิบสาม เจอเบรนท์ฟอร์ดก็สองนะครับยี่สิบสี่แมนยูนะครับสามแข็งหน่อยนะครับยี่สิบห้าเอเวอร์ตันสองนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับห้าคน ก็จะมีอีกทีนะครับ อีลังกากักโบโฟเดนมิเชลฟาเกต้านะครับโฟเดนก็ยิงไปแล้วสองนะครับ นัดนัดที่นัดกลางสัปดาห์เนาะ ทีนี้ มาดูทีมผมบ้าง เดี๋ยวนี้คะแนนไม่ค่อยดีแล้ว อยู่ไหนแล้วอะทีม Pick team นะครับทีม อาทิตย์นี้ก็ยังไม่เปลี่ยนใครนะครับยังไม่เปลี่ยนใคร คะแนน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด นะครับ overall rank อยู่ สี่หมื่น นะครับผม game week นี้ยังมี สี่สิบหก คะแนน นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูคะแนนก่อน อ่าสี่สิบหกคะแนนนะครับซานเชสแต้มหนึ่งอานนท์สองกาเบรียลหนึ่ง ซาร่านะครับวันนี้อาทิตย์นี้ซาร่า blank ไปนะครับโอโดกาดแปดนะครับเอนโซสองพาเมอร์สิบคะแนนนะครับอีซักสิบหกนะครับ ที่รู้สึกคาใจตอนนี้ก็จะมีเอนโซนะครับที่ตอนนั้น คะแนนดีแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเซเมนโยแต่แบบเอนโซก็คะแนนดีเซเมนโยก็ลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับตอนนั้นก็เลยเอา เอนโซมาแล้วกันตารางก็เขียวนี่อะไรเงี้ยครับ หลังจากนั้นก็ พอมาเทียบเทียบกันนะครับเอนโซกับ เซเมนโยเซเมนโยทำคะแนนทิ้งห่างมาแล้วครับนัดนี้ก็มีสิบสองคะแนนนะครับแค้นแค้นมาก นะครับผม โอเค มาดู ทีมบ้างนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ใครแล้วอะดาลอต เจ้าเปโดนะครับ ทีมเดียว นี่นะครับก็จะเป็นสี่ห้าหนึ่งนะครับผมสำหรับ อาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นเลสเตอร์หรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คอีกทีนะผมลืม เป็นมาลาซุยอัมสตองเปโด สวิตไป แต่จริงผมว่า มาลาซุยน่าจะเล่นดีกว่าเดโลนะ แต่เดโลก็ได้ลงตลอดเลยครับดาลอตเนี่ย นะครับ ประตูแล้วก็เป็นซานเชสนะครับกาเบรียลเจอซันวิลล่านะครับในบ้านก็ น่าจะดีนะครับแอนเดอร์สัน เจอเลสเตอร์เยือนนะครับเลสเตอร์ช่วงนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับอาโนนนะครับเจอไบรตันเยือนเหมือนกัน เอ้ยเจอเบนฟอร์ดนะครับไม่ใช่ไบรตันส่วน แมนยูเล่นในบ้านนะครับเจอไบรตันนะครับ เอ่อสำหรับ กองกลางก็พาเมอร์นะครับเจอวูฟ เจอวูฟนัดนี้น่าจะ น่าจะยิงนะผมว่า น่าจะยิง เอบูโมนะครับเจอลิเวอร์พูลซาร่าเจอเบนฟอร์ดนะครับกัปตันเอ่อโอเดกาดนะครับเจอแอสตันวิลล่าเหมือนเดิมครับเอนโซเจอวูฟนะครับ อีซักเจอบอลมัดนะครับช่วงนี้อีซักฟอร์มกำลังดีฟอร์มดีมากนะครับยิง เนี่ยสิบหก เจ็ด เจ็ด แปด สิบเจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หกนัดหลังสุดนี่คือ ยิงทุกนัดนะครับ แล้วก็ ไอ้ นิวคาสเซิลก็ชนะทุกนัดด้วยนะครับอีซักกลับมานะครับชนะหกนัดติดละ ก็ฟอร์มกำลังดีนะครับสำหรับนิวคาสเซิลนะครับผม ก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับอีซัก นาทีนี้นะ เลือกใครก็จะมีประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวๆนะ เมื่อกี้โดนลมนิดเดียวเสียงเปลี่ยนเลย <laughs> หนาวจัด นะครับ ส่วนกัปตันผมก็ยังเป็น ซาร่านะครับ ซาร่า บาร์เมอร์ พาเมอร์ก็เป็นรองกัปตันเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าอีซักก็น่าสนใจนะ แต่บอลมัดไม่ง่ายนะผมว่า บอลมัดก็แข็งนะครับ ช่วงนี้บอลมัดเล่นดีนะครับ บอลมัดตั้งแต่เจอแมนยูมาเล่นเล่นดีตลอดเลย หรือเขาเล่นดีอยู่แล้วไม่รู้ โอเค เจ้าเบโดนตอนนี้ก็ลุ้นอยู่นะครับว่าคืนนี้จะได้ลงไหมนะครับ ถ้าลงก็น่าจะไม่เหลืองนะครับผมสำหรับ เจ็บข้อเท้าที่ข้อเท้าหมุนนะครับ แต่ว่านัดที่แล้วไม่ได้ลง นัดนี้เจออิปสวิชด้วย น่าจะไม่งั้นก็สำรองนะ ไม่รู้เหมือนกัน รอดูนะครับ ส่วนของผมทีมสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อาจจะรอดูเช็คอีกทีนะครับว่ายังไง ตอนนี้ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ